ตัวประกอบ
อันนี้เป็น หุงข้าวด้วยหม้อสนามนะครับ
อ่ะผมยิง
เรามารื้อฟื้นความหลังในการหุงข้าวหม้อสนามอีกรอบหนึ่ง
เพราะว่าแสบตา
มาดูว่าวันนี้เราจะได้กินหรือเปล่า ว่าข้าวจะออกมาสวยงามอย่างที่นั่นไหม
อ่ะขอก่อนแสบตา
อ่า แล้วก็มีหลามข้าวด้วย
พี่เอาสักรูปไหมมีถ่ายให้
อ๋อไม่ไม่เป็นไรครับ
เนี่ยมุมเนี้ยสวย
ใช่ แม่
อืม
ต้องมีไม่เคยไม่เคย ตาไหลเลย เอาพี่เลิศ
พอละหลอกที่หาย
เออเป็นอย่างนี้
ฮะ
อืม อ่ะส้มถ่ายอย่างนี้ที
นะ
ถ่ายอย่างนี้ที อยากเข้ากล้องมั่งโหเพราะบรรยากาศนี้หายาก
เอาพี่ใส่วิธีการถ่าย
เผาเลย
แล้วก็หลังถ่ายวิดีโอ
อ๋อที่การเผาแล้วฮะ
อืม
ก็เริ่มต้นที่เราตัดเข้าจากไม้ไผ่ก่อนนะฮะแล้วก็ มาทำหมูหลาม
เอ๊ะที่จำไม่ผิดคนนี้ที่เคยทำบ้านดินทรงกลมป่ะเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับคนนี้แหละคนเดียวกันครับคนเดียวกันครับไป
อ๋อ มีหลายฟิลนี่มาทำมาเข้าป่าด้วยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
ต้นไหน
ข้าวหลามนี้ก็เราก็ต้องคัด
อ่า
หาไม้ครับซึ่งเป็นไม้ไผ่บงนะครับ
ให้ถ่ายมุมนั้นใช่ไหม
ไม้ธรรมดาทั่วไปไม่ได้นะฮะ
ถ่ายเลยถ่ายเลยอันนี้กดพี่กดไว้ละ
กดไปแล้วนะ
เออกดไว้ละ
อ่าได้พี่โรดเข้าไป
เออ
อืม
ไม้นี่ก็เป็นไม้ไผ่บงจริงๆเนื้อเยื่อมันจะหอม
แล้วแล้วขนาดไม้ไผ่นี้ต้องขนาดไหนเนี่ย
ก็ความกว้างสุดอ่าเส้นผ่าศูนย์กลางก็อยู่ที่ประมาณสัก อ่าถ้าเกิดจำไม่ผิดก็น่าจะประมาณสักสี่
ห้าเซน
ที่ห้าเซนประมาณ
อ๋อ
ครับผม คือกินออกมาแล้วหนึ่งกระบอกนี่สามารถกินได้ประมาณเจ็ดแปดคน
เจ็ดแปดคนเลยนะคะ
ต่อหนึ่งกระบอก
อืม
ครับผม เดี๋ยวอีกประมาณไม่เกิน ยี่สิบนาทีนะคงจะได้ทานแล้วฮะ อืมเห็นไหม
ไม่มีที่ไหนอีกแล้ว
ไม่มีแล้ว
ต้องที่เมืองไทยที่เดียวนี่
คลิปนี้ใครสนใจ inbox เข้ามาเลยนะฮะ
เออ
โปรโมชั่นพิเศษ
เออ
สี่พัน บาท ถ้าโทรมาเข้ามาภายในสิบนาทีนี้เหลือคนละสี่ร้อยบาท
เออ
เหลือจากรถทันทีเหลือสี่ร้อยบาท
ลดสิบเท่าเลย อืม นี่
อืม สวยงาม
อืม เราหาไม่ได้แล้วครับ ต้องมาที่นี่ที่เดียว
ที่ไหนฮะที่นี่ฮะ
แล้วที่นี่อยู่ตรงไหนอะคะ
เมืองกาญครับ เมืองกาญ
อ๋อเมืองกาญ
มาคุยกับเราได้ฮะ <laughs> แต่ต้อง จองคิวนะครับเพราะพานเราไม่ค่อยว่างพานเราก็เป็นคนผ่าน
อ๋อ
<laughs> นี
ใช่ ข่องจริง
ข้าวไข่เจียวก็มีข้าวผัดกะเพราก็มี
อืมอืม
อยากกินอะไรเมนูเรามีให้หมด
เดี๋ยวอีกเมนูเมนูตบท้ายด้วยส้มตำฮะเดี๋ยวตำกันส้มต
อ่า
เดี๋ยวแม่ครัวกำลังเดินทางมานะคะ
อานี่
ำตอ่นนี้ไปหามะละกออยู่ฮะ
ไอดินกินควันครับไอดินกินควัน
อืม